โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณยายหลุดแม่ควานกลับมาไม่มีคนอยู่บ้าน กูต้นมะละกอแม่ควานไปทั้งต้นเลย เอ้ยยายทองคูณ เจ้าทำอะไร <laughs> ดีไม่ไปไหนนะคะตายแล้วคุณยายเอ๋ยคุณยาย ดู ตาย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 คุณยายค่ะคุณยาย โอ้ยดูดูดูคุณยายตายแล้ว หลุด
กันเรา
มาแล้วก็ <laughs> เอ้ยกลับมาว่าคุณยายหายไปไหนไม่มีคนอยู่บ้าน
เบน
ตายแล้วมะละกอค่อยแม่หักทั้งต้นเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เบนด้วย เรือ
ดู ดกมากนะคะต้นนี้ อุ้ย เอ๊ะโอ้มันกำลังออกดอกใหม่ด้วยโอ้ยตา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 ย ไม่ไม่มีมะละกอกินแล้ว <laughs> ยายทองคูณ ดูลูก โอ้ย อุตส่าห์ว่าจะเอาเมล็ดเอาไว้ทำพันธุ์นะคะต้นนี้เพราะว่าดกมาก มะละกอหักหมดนะ ฝีมือคุณยายทองคูณ ดู ว่าอยู่ว่าช้างหายไปไหนกลับมาไม่มีคนอยู่บ้านสักคนเลยนะคะ กลับมา <laughs> แม่ควานเพิ่งมาจากบ้านแฟนนะคะ
พ่อจะไหน
ดูกลับมาดู
ไปต้องห่วง เดี๋ยวให้เป็นว่าไอ้ ก็ไอ้